เรื่องความสุขจากการสร้างสรรค์ ในประเทศไต้หวัน มีคุณปู่คนหนึ่งชื่อว่าปู่หวง อายุเกือบร้อยปีแล้ว นั่นก็คือ เก้าสิบหก ปี คุณปู่อยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าไถจง เป็นหมู่บ้านในชนบท และคงมีผู้คนอาศัยอยู่สืบต่อกันมาหลายๆชั่วอายุคนแล้ว แต่ตอนหลังนี้ทางการคงเห็นว่าหมู่บ้านแห่งนี้ทรุดโทรมมาก และอาจจะไม่ค่อยมีคนหนุ่มสาวอยู่ในหมู่บ้านนี้อีกด้วย เพราะว่าเช่นเดียวกันกับหมู่บ้านในชนบทต่างๆ หนุ่มสาวมักจะอพยพไปทำงานกันในตัวเมือง เหลือแต่ผู้สูงอายุกับเด็กๆ ทางการเลยจะพัฒนาหมู่บ้านแห่งนี้ คือรื้อทั้งหมู่บ้านทิ้ง แล้วก็มีการใช้ที่ดินให้เป็นประโยชน์ในทางเศรษฐกิจมากยิ่งขึ้น มีการเวนคืนที่ดินจะพูดอย่างนั้นก็ได้ และมีชาวบ้านส่วนใหญ่ยอมอพยพไปอยู่อพาร์ตเมนต์แทนที่ทางการสร้างให้อยู่ในอีกเมืองหนึ่ง อันนี้เป็นโครงการที่เกิดขึ้นทั่วทุกหนทุกแห่งจะต้องอพยพหรือถอนหมู่บ้าน อาจจะสร้างศูนย์การค้าหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็มีชาวบ้านทั้งหมู่บ้านเนี่ยยอมไปจากหมู่บ้านไปอยู่อพาร์ตเมนต์กัน แม้จะเป็นที่ไม่คุ้นเคยก็จำเป็นต้องไป แต่คงคิดว่าจะมีอนาคตดีกว่าอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ ที่อยู่ห่างไกลและไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่นัก ยกเว้นคุณปู่หวงคนเดียวเท่านั้น ที่เขาไม่ยอมไป เพราะเขาอยู่ที่นั่นมาตั้งแต่ สี่สิบ ปีแล้ว ถึงแม้ไม่ใช่บ้านเกิดของตนก็ตามที แต่เรียกได้ว่าคุณปู่เขาฝังลกรากและความทรงจำเกือบทั้งชีวิตนี้ผูกพันกับหมู่บ้านไถจงนี้มากมาย คุณปู่จึงไม่ยอมที่จะจากหมู่บ้านนี้ไปง่ายๆ แม้ว่าเขาจะให้ค่าตอบแทนที่สูงเพียงใด เขาก็ไม่ยอมไป เป็นคุณปู่คนเดียวที่ยืนหยัดกับทางการได้ ทางการเขาคงคิดกันว่า ปล่อยไป เดี๋ยวไม่นานนักคุณปู่นี้ก็คงสิ้นชีวิตแล้ว แต่ว่าคุณปู่นั้นไม่ใช่เป็นคนที่จะยอมให้ตัวเองต้องไปง่ายๆจากโลกนี้ ในระหว่างที่เขาอยู่หมู่บ้านไถจงคนเดียวนั้น คุณปู่ได้ใช้เวลาที่ว่างทำการวาดรูปต่างๆ ใช้กำแพงของบ้านเรือนผู้คนต่างๆที่อพยพไปหมดแล้วนั้น ในหมู่บ้านนั่นแหละ เป็นเสมือนผืนผ้าใหญ่ขนาดใหญ่มาก ได้วาดรูปวันละนิดวันละหน่อย จะเรียกได้ว่าเป็นการใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ที่สุดก็ได้ หรือการแก้ความหงอยเหงาก็ได้ เดิมทีนั้นคุณปู่เป็นคนที่มีความคิดชอบในศิลปะอยู่แล้ว และภาพที่วาดนั้นเขาวาดเป็นภาพที่มีสีสันสดใส ไม่ใช่วาดภาพโบราณแบบเก่าๆคุณปู่วาดไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเต็มทั้งหมู่บ้านนั่นแหละ และคุณปู่ก็สบายใจมีความสุขมากยิ่งขึ้นเพราะว่าไม่มีใครมาว่ามาบ่นให้คุณปู่ ว่าทำให้กำแพงบ้านเลอะเทอะเปื้อะเปื้อน เนื่องจากอดีตนั้นเจ้าของบ้านต่างๆได้ย้ายออกไปกันหมดแล้วเขาเลยวาดภาพแบบที่ต้องการตามจินตนาการของคุณปู่ได้โดยไม่คำนึงถึงอะไร คำนึงถึงความสดสวยงดงามของการจินตนาการในภาพวาดนั้นๆปรากฏว่ามีผู้คนมากมายมีคนหนุ่มคนสาวเห็นก็ประทับจิตประทับใจเพราะว่าภาพวาดของคุณปู่ ทันสมัยมากมีสีสันสดใสและที่แปลกก็คือว่ามีภาพวาดทั้งหมู่บ้านเต็มไปหมด มีผู้คนที่มาเห็นแล้วได้ถ่ายรูปกันไปโพสต์ขึ้นใน เฟซบุ๊ก บ้างในโซเชียลมีเดียต่างๆบ้างผู้คนชื่นชอบกันมากมาย เลยพากันแห่มาดูของจริง และก็พูดกันต่อๆไปอีกมากมาย จนพวกเขาเมื่อเห็นภาพแล้วก็อยากจะมาด้วยตนเองมาถ่ายรูปภาพวาดที่สวยสดงดงาม เขาเรียกว่าเช็คอินหรือว่าเซลฟี่กันนั่นแหละ กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญในไต้หวันไป สุดท้ายพอหมู่บ้านนี้มีชื่อเสียงมากขึ้นทางการก็เปลี่ยนใจบอกว่าต้องอนุรักษ์หมู่บ้านนี้ไว้จะดีที่สุด แทนที่จะพัฒนาให้มีโครงการในสมัยใหม่มีศูนย์การค้าหรือว่ามีตึกสูงๆอนุรักษ์ไว้จะดีที่สุดเลยกำหนดให้เป็นแหล่งอนุรักษ์ที่ต้องสงวนเอาไว้ และกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของคนหนุ่มสาวชาวไต้หวัน ตอนหลังๆนี้ถึงไม่มีหนุ่มไม่มีสาวก็ไปเที่ยวกันมากยิ่งขึ้นเพราะความแปลกและใหม่ และไปแล้วก็ให้ความรู้สึกที่ดีมากกลายเป็นว่าหมู่บ้านแห่งนี้รอดพ้นจากการพัฒนาแบบสมัยใหม่ คุณปู่เขาก็อยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้จนสุดท้ายของชีวิตก็จากไปด้วยความสุขในชีวิตของเขาทีเดียว เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เป็นกรณีที่น่าทึ่งและน่าสนใจมาก เป็นเรื่องของคนที่รักแม้จะไม่ใช่บ้านเกิดแต่เป็นบ้านที่ตัวเองอยู่มานานผูกพันมาก คนในสมัยใหม่นี้จะหาคนที่รักบ้านรักที่อยู่อาศัยหรือรักบ้านเกิดแผ่นดินเกิดหรือบ้านที่ตัวเองผูกพันอยู่น้อยลงไปทุกที แต่ว่าคนในสมัยก่อนโบราณโบราณนั้นเขามีความผูกพันมีความรักกับบ้านเกิดหรือว่าถึงแม้ไม่ใช่บ้านเกิดแต่เป็นบ้านที่ตัวเองอยู่อาศัยมานานก็ผูกพัน แม้จะไม่สะดวกสบายเท่ากับอพาร์ตเมนต์หรือว่าบ้านจัดสรรในเมืองใหญ่ๆก็ไม่ยอมไปอยู่กันมากนักและก็ไม่ใช่ง่ายๆคนที่อยู่คนเดียวในหมู่บ้านนั้น แต่ก่อนมีชาวบ้านมีเพื่อนบ้านเป็นร้อยเป็นพัน ตอนนี้คุณปู่เขาอยู่คนเดียว คนแก่ชราก็ต้องมีความเหงาเป็นธรรมดา แต่คุณปู่ไม่ยอมแพ้ปล่อยใจให้เหงาหงอยง่ายๆอาศัยการวาดภาพเป็นเครื่องแก้เหงา แม้คุณปู่จะไม่ใช่ศิลปินอาชีพ แต่คุณปู่นั้นก็ทำให้เขามีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น เป็นคนที่รู้จักสยบความเหงาด้วยการใช้ศิลปะ อันนี้เรียกว่าเป็นความสุขจากการได้กระทำ เรียกว่าความสุขจากการสร้างสรรค์ ส่วนใหญ่คนเรานั้นมักจะนึกถึงแต่ความสุขจากการได้เสพ มีความสุขจากการได้กิน ดื่มเที่ยวเล่น ถ้าไม่ได้กินไม่ได้ดื่มไม่ได้เที่ยวไม่ได้เล่น เพราะแก่ชราลงแล้ว ก็จะเกิดความหงอยความเหงาแน่นอน แต่ว่าคุณปู่หวงนั้นเขาพบความสุขจากการได้วาดรูปภาพต่างๆตามจินตนาการของตนเอง แม้จะไม่ใช่ศิลปินอาชีพแต่ว่าการวาดด้วยใจ ทำให้เขานั้นมีชีวิตชีวามากขึ้น อยู่คนเดียวก็อยู่ได้ลูกหลานไม่อยู่แล้ว แต่ฉันยังมีความสุขได้ เพราะพรุ่งนี้ก็ตื่นขึ้นมาอีก ฉันรู้ว่าฉันจะต้องวาดภาพอะไรต่อไปที่ไหนอย่างไร การวางแผนไว้ในใจเสมอแล้วว่าจะวาดภาพอะไรในวันต่อๆไปข้างหน้า และที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าที่คุณปู่เขาวาดนั้นเขาวาดด้วยความตั้งใจ และคุณปู่นั้นเขาไม่รู้ว่าภาพที่วาดจะถูกทุบทิ้งเมื่อไหร่ เพราะว่าทางการเขาตั้งใจจะรื้อถอนหมู่บ้านนี้ทั้งหมู่บ้านเพื่อพัฒนาเป็นแหล่งที่อยู่ใหม่ ธรรมดาของคนเราเวลาวาดภาพอะไรเราก็จะหวงแหนภาพนั้นๆใช่ไหม และถ้ายิ่งรู้ว่าภาพที่ตนเองวาดนั้นจะถูกทุบทิ้งอีกด้วย เราคงไม่อยากที่จะทำแล้วไม่มีกระจิตกระใจที่จะไปสนใจแต่คุณปู่หวงเขาไม่ได้เป็นเช่นนั้นเขาไม่สนใจ เขาวาดไปเรื่อยๆและวาดแบบตั้งใจอีกด้วย ทั้งๆที่รู้หรือเชื่อว่า ผลงานของเขาจะถูกทุบทิ้งแน่ๆจะกลายเป็นอดีตไปในเวลาอีกไม่นานข้างหน้านี้แต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนักเขาก็ทำไปเรื่อยๆเป็นเรื่องที่น่าเป็นแบบอย่างยิ่งนักน่าเรียนรู้มากมาย เพราะเรื่องแบบนี้ก็มีมากมายอย่างเช่นว่าสมมุติว่าเราปลูกป่า ถ้าเกิดเราคิดว่าป่าที่เราปลูกนั้นจะต้องถูกไฟไหม้อยู่แล้ว บางคนก็เกิดความท้อแท้แต่คนที่รักธรรมชาติจริงๆเขาจะไม่ท้อนะ แม้จะรู้ว่าปีหน้านี้พอถึงหน้าแล้งไฟก็จะไหม้เหมือนเดิมหรือไฟจะเข้ามาอีกฉันก็ยังต้องปลูกต้นไม้ต่อไปอีกเพราะความสุขอยู่ที่การได้กระทำ ไม่ใช่อยู่ที่การได้เห็นผลของสิ่งที่กระทำนั้นๆอันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องเรียนรู้ ถ้าหากว่าพบความสุขจากการกระทำโดยไม่ได้ยึดติดในผลงาน เราก็จะมีความสุขได้ง่าย และเผลอๆสิ่งที่เรากระทำกลายเป็นสิ่งที่ก่อคุณูปการต่างๆมากมาย อย่างคุณปู่หวง คุณปู่เขาวาดภาพไปเขาก็ไม่คิดว่าหมู่บ้านไถจงนี้ ต่อมาจะกลายเป็นหมู่บ้านที่ต้องอนุรักษ์เอาไว้ เพราะว่ามีคุณค่าทางประวัติศาสตร์อีกด้วย อันนี้เป็นเรื่องของคนคนหนึ่งที่สามารถจะยืนหยัดจนกระทั่งการพัฒนาให้เป็นสมัยใหม่ต้องหยุดชะงักลง คนคนเดียวสามารถที่จะสร้างผลกระทบที่กว้างขวางอย่างที่คาดไม่ถึงได้ อันนี้เพราะว่าใจมีความรักจริง ใจรักในศิลปะจริง และอีกอันหนึ่งก็เป็นอิทธิพลของโซเชียลมีเดียอีกด้วย เพราะถ้าคนไม่รู้จักหมู่บ้านนี้ ทางการคงจะรื้อถอนไปนานแล้ว แต่ตอนนี้กลายเป็นหมู่บ้านที่มีนักท่องเที่ยวไปกันเยอะมากทีเดียว เป็นเรื่องที่น่าสนใจ ถ้าเมืองไทยมีแบบนี้บ้าง ของเก่าๆจะยังได้รับการอนุรักษ์รักษาเอาไว้ แต่เดี๋ยวนี้ของเก่าๆบ้านเราถูกทำลายไปหมด เพราะคนที่ไม่รู้จักรักบ้านเรือน ไม่รู้จักรักหวงแหนในถิ่นฐานที่ตนได้อยู่อาศัยจริงๆ อันนี้แหละเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากนั่นเอง จากบทบรรยายพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ